Unbox Lenovo ThinkPad P สิบหก S Gen สี่ Mobile Workstation ที่พร้อมรับมือกับทุกงานหนักอย่างมืออาชีพ ขับเคลื่อนด้วยชิปเซตระดับ Workstation อย่าง เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ เจ็ด Pro สามห้าศูนย์ แปด Core สิบหก Thread พร้อมหน่วยประมวลผล เอ็น พี ยู เอ ไอ ในตัว ที่ช่วยเร่งประสิทธิภาพของแอปพลิเคชันต่างๆ ได้อย่างดี มาพร้อมกับหน่วยความจำขนาดใหญ่ สามสิบสอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ไฟว์ ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ และ หนึ่ง เทราไบต์ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู Gen สี่ ทำให้การเปิดไฟล์ขนาดใหญ่และการสลับหน้าต่างงานเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและราบรื่น กล้อง ห้า ล้านพิกเซล อาร์ จี บี พร้อมไมโครโฟนคุณภาพสูง และมี Privacy Shutter สามารถเลื่อนปิดกล้องได้เมื่อไม่ใช้งาน หน้าจอขนาด สิบหก นิ้ว อัตราส่วน สิบหก ต่อ สิบ ให้มุมมองที่กว้างขึ้น ทัชแพดขนาดพอดีมือตอบสนองไวทุกการใช้งาน คีย์บอร์ด backlit พร้อม Number Pad และ Track Point เอกลักษณ์ของ Lenovo ที่ช่วยให้คุณควบคุมเคอร์เซอร์ได้อย่างแม่นยำ โดยไม่ต้องล้ามือออกจากแป้นพิมพ์ รองรับทุกการเชื่อมต่อมาตรฐานด้วย อาร์ เจ สี่สิบห้า ยู เอส บี Type A สอง พอร์ต Nano SIM Card Slot Smart Card Reader สอง พอร์ต ยู เอส บี Type C Thunderbolt สี่ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง รองรับหน้าจอ แปด เค และ Audio Combo Jack ใช้งานได้ทันทีด้วย Windows สิบเอ็ด Pro ในตัว และการรับประกันระดับสูงสุดด้วย สาม ปี Premier Support Plus จาก Lenovo สนใจสั่งซื้อสินค้าราคาพิเศษติดต่อได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทู บี ช็อป ดอท คอม ไลน์ แอท แอท ทู บี ช็อป หรือแอปพลิเคชัน ทู บี Shop